ยังไม่เสร็จเลยลูก
เอาแล้วบาดนี้ สะกินได้แล้วบาดนี้
ทางราชบุรีมีพระส่วน ติดตามด้วยคนถือป้ายของทางโรงเรียนนะครับ เป็นคนประเทศจีนนะครับ โอ้ วันนี้มีส่วนร่วมกับพวกภาคส่วน ผู้ปกครองต้องดูแลไปด้วยนะครับ เผื่อดูแลยากนะครับ ลูกๆ หลานๆ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ติดตามด้วยธงสีแสดนะครับของทางโรงเรียน โรงเรียนปกติมีสีประจำสีของทางโรงเรียนอยู่แล้วนะครับ สีแสดกับสีฟ้านะครับ มีน้องๆ ลูกๆ หลานๆ ของทางนักเรียนโรงเรียนร่องหวายนะครับ ร่วมในขบวนพาเหรดครั้งนี้ด้วย
ยังไม่ไหนแม่อุ้มนอนบาดนี้
สีฟ้ามาแล้วนะครับ น้องๆ จากโรงเรียนบ้านร่องหวาย น่ารักทีเดียวนะครับ ติดตามด้วยโครงการจัดการแข่งขันกีฬาเด็กเยาวชนประชาชนสัมพันธ์นะครับ หมู่ 2 กับหมู่ 11 ถือป้ายโดยใครวะ ไม่ใช่คนเฒ่านะครับ นางสาวล้วนๆ นะครับ สี่ท่านนะครับ โอ้โห สุดยอด สีแสดนะครับ สีแสดเป็นสีแรกนะครับของทางหมู่ 2 โอ้โห สดใสมากนะครับ สองสามคนนะครับ ยิ้มได้เลยทีเดียว หันขวาให้ท่านประธานด้วยนะครับ เพื่อทำความ ดรัมเมเยอร์ของสีแดงนะครับ มาแล้ว คนถือป้ายสีแดง โอ้โห ใส่ชุดฉูดฉาดมากเลยนะครับ ฉูดฉาดมาก ติดตามมาด้วย ขบวนพาเหรดของทางสีแดงนะครับมีคนถือป้ายแต่งชุดวันนี้สุดยอดจริงๆนะครับใส่เต็มที่นะครับเต็มคาราเบล วันนี้เต็มคาราเบลมาแล้วสีแดงนักกีฬาร่วมงานโดยเฉพาะผู้หลัก วันนี้
แม่
โอ้โหสีชมพูรู้สึกว่าจะอบอุ่นมาก ประธานกลุ่มโอ้โหหลายๆกลุ่มนะครับมาแล้วสีชมพูนะครับ เสื้อสวยเหลือเกินนะครับใครเป็นคนให้มาเนี่ยสสใช่ไหม ติดตามมาด้วยสีฟ้านะครับ ป้ายสี คนถือธงด้วย ติดตามด้วยแม่
250อยู่กับหนุ่มเลย โอ้ฟังกันเลย สีฟ้าคือเก่งแต่ว่าเก่งเก่งแต่ว่า สีฟ้าคือเก่งแต่ว่า ใครสองสอง
เร็ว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  มาแล้วนักกีฬา100 เมตรอนุบาลล่องหวายมาแล้วมาแล้วค่ะที่หนึ่ง ที่สองแดงที่สามฟ้า เก่งจัง โอ้ได้ที่เหมือนเดิมได้ที่เหมือนเดิมอ้าว อนุบาลหญิงรุ่นสี่เล่นเล็กแล้ว โอ้ย ที่สองที่สอง
เอาจริงเอาจังนะครับ เอาได้มาแล้ววิ่งต่อลูกไปเลยไปเลยอย่าให้มันนับหนาเขาเลยเขาต้องชนะนะครับไป ไปไปเอา โอ้ยมันเลือดให้มันยางไปเนี่ย ครับ
ใช่ก็ลูกลูกคนจับกูตาใช่ไหม
นะครับ พี่ๆนะครับ เด็กชายชัยธรนะครับแซ่เหอนะครับ สุด มาเลยนะครับ เด็กชายนพกรยอดมณีบรรพตนะครับกิ้งกานะครับ เด็กชายกิ้งกานะครับมาเลยนะครับ เด็กหญิงสุพิศลานะครับชัยชนะน้องปอนะครับมาเลยนะครับ เด็กหญิงสุภาพรแสงเสรีธรรมนะครับข้าวหอมนะครับเชิญเลยครับ
ขออนุญาตครับมอบรางวัลวิ่งผลัด4 คูณ 25 เมตรหญิง
โอ้ไม่ยอมหนีเลย ครับ ขอให้สีฟ้ากับสีแสดมาเลยนะครับ ตัวแทนนักกีฬาฟุตบอลนะครับ เอาสนามนั้นเลย เฮ้ย เลขา ใครมี ปัญญาสิงห์ก็ 1,000 บาท พันสนิท ต่อแก้ว 1,000 บาท แพทย์สมจิต โตศิลา 500 บาท สนับสนุนไปอีก 1,000 บาทนะครับ รวมเป็น 2,000 นะครับ กับกองกลางนะครับ นี่ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญคุณตุ้ยนุ้ยนะ คุณตุ้ยนุ้ยทางนี้หน่อย มา
แม่เล็กมา
ยิงไปแล้วครับ โอ้โห
เฮ้ย ยิงสองคนนั่นอยู่
ครับ เปตองประชาชนหญิงนะครับ
สีฟ้าไม่ทำงานเลยนะ
สีแดง
เฮ้ย จับบอล จับบอล ชุดเลย ชุด
ล่วงไหว ทีมสีส้ม ล่วงไหว
เอาไป เออ ไป แน่น อย่าเพิ่ง ส่งให้เพื่อนก่อน
ส่งให้เพื่อนนะครับ เปลี่ยนข้าง
แล้ววิ่งมา เย้ วิ่งมา เย้ ให้เย้ ให้เย้ เย้ ไป เออ มา โอ้ย เย้เข้าโกลนะ ชุดเลย ชุดเลย เย้เข้าโกล เย้ เออ เจมส์ ถอยออกไป เออ ไปเจมส์ ไปหาแนนเจมส์
เออ พอเพื่อนมาลูก ฟัง
นักฟุตบอลนะครับ หน้ากองอำนวยการ
เย้ ชุด ชุด
ในพิธีนะครับ
ช่วยเลยจ้า
เจ๊ไป
ชุดเลย ชุดเลย
นักเรียนจะลงสนามนะครับ คน เพราะว่าสุดท้ายแล้ว หลังจากนั้นก็จะต่อ ม.1 ม.2 ไป
ไป ไป
ครับ ตอนนี้